นี่ครับ เจ้าเดือยแฝดนะครับตัวนี้ หางสวยมากครับ หางยังไม่สุดเลยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวเดียวครับที่ยังไม่เคยไปต่อนะครับตัวนี้ ยังไม่เคยไปต่อเลย นิ้วกลางนี่ตอนแรกปกติดีนะครับ แต่ว่าเอามามัดขอนแล้ว ข้อมันหักนะครับ ข้อหลุดหรือหักก็ไม่รู้นะครับ เบี้ยวเฉยนะครับตัวนี้ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ลูกเจ้ากวนอูนะครับตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับ ทายาทเจ้ากวนอูนะครับตัวนี้ อยู่ที่ผมมีตัวเดียวครับ อยู่ที่เพื่อนผมไม่รู้สึกไม่มีแล้วนะครับ นี่เลย เจ้าเดือยแฝดนะครับ